สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ BB นะครับดีไซน์เช่นเคยนะฮะร้าน wrap รถคุณภาพนะฮะ delivery service ถึงบ้านคุณนะครับ โดยวันนี้นะฮะเราก็มาทำการดูแลนะครับให้กับ Honda Civic คันนี้นะฮะที่เบื่อเบื่อกับฝากระโปรงเคฟล่าอยากจะกลับมาเป็นขาวล้วนทั้งคันนะฮะ เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเราก็เริ่มขั้นตอนในการเปลี่ยนโฉมนะครับให้กับ Honda Civic คันนี้นะฮะด้วยการเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับให้กลับมาเป็นสีขาวแบบเดิมๆนะฮะ โอเคสวัสดีครับคุณท็อปครับมาเป็นไงบ้างครับกับการแปลงโฉมในวันนี้นะฮะจาก BB นะครับดีไซน์ของเรานะฮะสอบถามหน่อยทำไมถึงต้องการเปลี่ยนจากคาร์บอนที่แบบนิยมนิยมช่วงนี้มาเป็นแบบนี้ครับ
เพราะว่าตอนนี้เขากลายเป็นมานิยมแบบเดิม
Back to basic
ใช่
กลับมากลายเป็นว่ากลับมาเป็นสี standard แล้วก็มีการแต่งตกแต่งด้วยคาร์บอนมากกว่าโอเค
ใช่ ใช่ให้มันมีลวดลายขึ้นมาหน่อย
ได้เลยครับ เมื่อเข้าตัวรถเนี่ยทำให้ดูแบบเป็นเหมือนฝาแต่งอีกรูปแบบหนึ่งเลย
ใช่
โอเคถูกใจนะครับคุณท็อป
ครับ
โอเคได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณท็อปมากนะฮะที่ไว้ใจให้เราเข้ามาดูแลนะครับต้องการดูแลให้เราดูแลส่วนไหนเพิ่มเติมแจ้งได้ตลอดเลย
ได้
ดูเหมือนมี plan ที่อยากจะ
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนทั้งคันแล้ว
ใช่
<laughs> ด้วยสีเทาแลมโบแบบนี้นั่นเองนะฮะนี่เอามาป้ายยาไว้ด้วยนะครับโอเคและสำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจนะฮะอยากทำการดูแลปกป้องรถคุณนะครับแบบถึงบ้านอย่างนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยเปลี่ยนสีรถยนต์ตกแต่งแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ติดต่อมาที่
ใช่
BB นะครับดีไซน์ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณท็อปมากนะครับที่เราเข้ามาดูแลนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าเราจะทำการดูแลปกป้องคันไหนต่อไปนะครับกับ BB นะครับดีไซน์ Love Your Car Let Us Care ลาไปก่อนสวัสดีครับ